คนโสดใช้ชีวิตในปัจจุบันจะไม่ให้ประสบกับฟิตนะห์ยังไงต้องทำดังต่อไปนี้ อันดับแรก ต้องอย่าตามสื่อชักนำไปในทางที่ชั่วทุกรูปแบบ เหมือนเรารู้ครับพี่น้องยะฮูดนอสรอชัดเจนครับไม่ต้องการให้มุสลิมอยู่บนหนทางของอิสลาม วะลันตัรฎออันกัลยะฮูดวะลันนัศรอฮัตตาตัตตะบิอะมิลละตะฮุม ยิวและคริสเตียนไม่เคยพอใจที่นะครับจนกว่าท่านนั้นจะปฏิบัติตามศาสนาของเขาก่อน วันนี้สื่อในทีวีพี่น้องเปิดไปดูพี่น้องความชั่วมีถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมบอกอันดับแรกถ้าไม่อยากลงไปสู่ฟิตนะห์อย่าตามสื่อที่เลวๆเด็ดขาด อย่าตามสื่อเด็ดขาดพี่น้องต้องให้ทันกับสื่อ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องแม้กระทั่งการ์ตูนนะนะ ใครมีลูกมีหลานต้องระวังนะครับพี่น้อง การ์ตูนบางครั้งท่านดูนะ เดี๋ยวตาตาพอไม่เป็นไร นะครับลูกๆดูการ์ตูนพี่น้องเราไปดูการ์ตูนสอนลูกของท่านให้แก้ผ้าตั้งแต่เด็ก สอนในการแต่งตัวเปิดเอารัดตั้งแต่เด็ก สนับสนุนให้คนมีแฟนมีความรักสนองปัญหาชีวิตตอบสนองฟิตนะห์ตั้งแต่ยังเล็กเลย พี่น้องสมัยก่อนเราเด็กๆเนี่ย ดูทีวีเนี่ยอัลลอฮ์ พอเริ่มอายเนี่ยประมาณป หก ถึงจะเริ่มอาย เวลาดูหนังไทยชายกลางกับพจมาน ดูกีตอดูลุ้น เวลาจับมือกันเด็กปิดหน้าอย่างนี้เลยพี่น้องอายหน้าแดงตอนนี้พี่น้องอนุบาลสองปิดหน้าเป็นแล้ว ซึมซับจากการ์ตูนพี่น้องระวังนะครับพี่น้องการ์ตูนบางเรื่องท่านต้องแยกแยะ นะครับโดยและก็เมื่อสื่อเข้ามาแล้วนอกจากทีวีนอกจากโทรทัศน์แล้วเสียงเพลงต้องระวังนะครับพี่น้องคนโสดจะเริ่มมีมีชาวะนับซูขึ้นอยากจะหาเพศตรงข้ามต่อเมื่อได้ยินเสียงเพลงจนกระทั่งอุลามะบอกว่าเสียงเพลงนี่แหละคือสื่อในการทำซีนาชนิดนี้ ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงห้ามว่าลาตักรบุซินาอย่าเข้าใกล้ซีนาอย่าเข้าใกล้สื่อที่จะทำพาสู่ซีนาทั้งหลาย บางคนไม่รู้เรื่องนะครับพี่น้องเอ๊ะเสียงเพลงเป็นซีนาทำซีนาได้ ฉะนั้นเราถ้าไม่อยากตกไปในความฟิตนะห์จงระวังเสียงเพลงหัวใจเรามีสองที่ให้เลือกพี่น้องหัวใจมนุษย์นะนะ ให้ท่านเลือกสองอย่างถ้าท่านเลือกเสียงเพลงท่านจะ เกลียดเสียงอัลกุรอาน แต่ถ้าท่านเลือกเสียงกุรอานท่านจะเกลียดเสียงเพลงเยอะสองที่ไม่มีที่อื่น วันนี้ถ้ายังห้าสิบห้าสิบนั่นอันตรายเลยครับ วันนี้คนที่ไม่อยากอ่านกุรอานคนที่เกลียดอ่านอัลกุรอานนั่นแหละครับเพราะหัวใจเต็มไปด้วยเสียงเพลง ฉะนั้นวันนี้ตัดที่สุดฟิตนะห์อันดับแรกจะไม่เข้าหามันคือเสียงเพลงต้องตัดให้ได้ครับพี่น้องแล้วอะไรจะตัดยากยิ่งกว่าเสียงเพลงเพราะเพลงเป็นสิ่งที่ตรงน้ำสู่เรา แต่ถ้าใครตัดได้คนนั้นเก่งสุดยอดมีสิทธิ์ที่จะเดินสวนสังคมได้นี่คืออันดับแรกนะครับพี่น้องอันดับสอง ป้องกันฟิตนะห์ไม่ให้เราตกไปคือการแต่งงาน อันนี้เป็นกุญแจหลักวัคซีนเข็มดีที่สุดในการป้องกันฟิตนะห์คนโสด แต่ปัญหามันไม่ใช่อยู่การแต่งงาน ผมบอกว่าปัญหาปัจจุบันนี้คือแต่งงานลำบาก ถ้าไม่รวยถ้าไม่อะไรหาเมียยากหาสามียาก จริงๆนะครับพี่น้องสังคมเราต้องยอมรับ ผมอ่านไปเจอโพสต์หนึ่งพี่น้องอัลลอฮ์น่าเห็นใจ เขาบอกวันนี้สังคมที่บ้านเราเกิดขึ้นผู้ผู้หญิงนี่ไม่เท่าไหร่พี่น้องเพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่พ่อแม่ของเรา เขาจะเลือกลูกเขยมามีสองมาตรฐานครับพี่น้อง ถ้าไม่เลือกคนรวยเขาจะเลือกคนเรียน เรียนไม่ใช่เรียนแล้วเมานะครับไม่ได้นะฮะ เรียนแล้วมีความรู้เป็นอาเลมเป็นอุลามะมีความรู้ทางนักวิชาการ แล้วคนกลางๆอย่างเรานะครับพี่น้องโมซิดแตงสิครับอย่างนั้น นี่คือข้อยากอย่างหนึ่งผมถึงบอกว่าวันนี้นะพี่น้องถ้าท่านอีกหน่อยมีลูกสาวเนี่ยนะ เราไปมีลูกสาวข้างหน้าจะเลือกลูกเขยเข้ามาในบ้านนะพี่น้องไม่ต้องเลือกถึงขนาดจบปริญญาโทหรอกครับ ขอแค่มันให้ความสำคัญกับศาสนา ไปฟังบรรยายศาสนาบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ระดับอุลามะนักวิชาการให้เขาสนใจศาสนาให้เวลาไปฟังศาสนาให้เวลากับครอบครัวในการสอนว่าคนนี้ก็เป็นลูกเขยที่สอนแล้ว ถ้ารอจนด็อกเตอร์นะครับพี่น้องลูกท่านเตรียมขึ้นขาได้เลย ฉะนั้นแต่งงานสังคมทำให้ยากคือการเลือกอันดับหนึ่งอันดับที่สองคือมหัตที่มหาโหด ผมถึงบอกไงต้องจัดบรรยายผู้ใหญ่สักครั้งพูดกับท่านไม่จบเรื่องนี้ จริงๆมันไม่ใช่หรอกครับพี่น้องมหัตไม่ได้สิทธิ์ของพ่อแม่มันสิทธิ์ของเราตามกลุ่มแต่ตามสังคมพ่อแม่เป็นคนเคลียร์หมดเลย ถ้าวันนี้เดินตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันดับแรกผมบอกก่อนแล้วผู้หญิงที่เรียกมหัตแพงผิดนะครับ ฉันขอเลยจะขอใช่ไหมขอสามล้าน เอาไม่เอาเอามาไม่เอาถอย พ่อผู้หญิงตั้งเองครับพี่น้องสามล้านพี่น้องเบนซ์หนึ่งคัน โอ้โห พูดนี่ผมเหงื่อแตกเลยนะเนี่ย ผิดไหมครับผู้หญิงคนนี้ตั้งมหัดแบบนั้น ไม่ผิด เป็นสิทธิ์ของนางในการจะตั้งมหัดของนาง เป็นสิทธิ์ของนาง แต่ นักวิชาการถือว่ามหัดที่เวอร์แบบนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆฉะนั้นวันนี้ถ้าเดินตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องมหัดจะไม่ใช่ปัญหาสังคมอีกต่อไป คนจนไม่ต้องไม่ถึงขนาดกัดเกลือกินนะ พอมีเราก็ให้เขาบ้างมีเงินนิดๆหน่อยๆก็แต่งงานได้